ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำ ขอนำเสนอข้อมูลนวัตกรรม Innovation ชื่อผลงาน นวัตกรรมที่อัดขวดน้ำพลาสติกจากท่อ PVC ชื่อเจ้าของผลงาน นางสาวสิริมงคล ปาภูงา ตำแหน่งครูกศน.ตำบล สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำตั้งอยู่ ณ หมู่ที่ 13 ตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นศูนย์กลางในการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน โดยการนำของนางสาวธนพรแสงใส ผู้อำนวยการกศน.อำเภอร่องคำ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำ บุคลากรสกร.อำเภอร่องคำมีทั้งหมด 15 คน ประกอบด้วยข้าราชการครูจำนวน 2 คน พนักงานราชการจำนวน 8 คน พนักงานจ้างเหมาจำนวน 4 คน วิธีการเขียนนวัตกรรม Innovation ที่มาและความสำคัญของผลงาน ปัญหาเรื่องขยะนับว่าเป็นปัญหาหนึ่งของสังคม สาเหตุ เนื่องจากจำนวนประชากรมีจำนวนมากขึ้น ปริมาณขยะจึงมีจำนวนมากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งเป็นขยะที่จัดได้ว่าเพิ่มขึ้นทุกวัน และเนื่องจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำ นักศึกษาต้องดื่มน้ำสะอาด จำเป็นต้องซื้อน้ำดื่ม บางครั้งน้ำไม่หมด เมื่อทิ้งลงถังขยะ ทำให้น้ำบางส่วนจากขวดไหลรวมกันเป็นขยะอื่น เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค และแบคทีเรีย อีกทั้งยังส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์ ดังนั้นจึงได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการคัดแยกขยะก่อนลงถัง โดยให้นักศึกษานำขยะของห้องเรียน ซึ่งเป็นขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ ได้แก่ขวดน้ำพลาสติก แต่ยังพบว่าในพื้นที่ในการจัดเก็บขยะของห้องเรียนยังไม่เพียงพอ และบริหารจัดการได้ไม่ดีนัก เนื่องจากรูปทรงของขวดน้ำและปริมาณที่มากขึ้น ทำให้การจัดสรรพื้นที่ในการจัดเก็บขยะยังไม่ดีเท่าที่ควร และเป็นปัญหาต่อเนื่อง ทำให้การจัดการพื้นที่ในการจัดเก็บ ขยะรีไซเคิลของขยะยังไม่มีประสิทธิภาพ เช่นกัน จึงได้เล็งเห็นความสำคัญของการบริหารจัดการพื้นที่ในการจัดเก็บขยะรีไซเคิลโดยเฉพาะขวดน้ำพลาสติก โดยเริ่มต้นจากการบริหารจัดการพื้นที่ การจัดเก็บขยะในห้องเรียนแต่ละห้องก่อน จึงได้ทำการ จัดทำเครื่องบีบอัดขวดน้ำพลาสติกอัตโนมัติ เพื่อลดจำนวนขยะให้จัดเก็บในพื้นที่ อีกทั้งเป็นการคัดแยกขยะให้สะอาด ลดเวลาในการบีบอัดขวดน้ำ ไม่มีน้ำเหลือภายในขวด หรือของเหลวปนเปื้อนกับขยะอื่น เพื่อลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ วัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มมูลค่าขวดพลาสติก เพิ่มพื้นที่ว่างในการจัดการขวดพลาสติกที่ใช้แล้ว เพื่อลดการสะสมของแบคทีเรียจากน้ำเหลือในขวด สะดวกในการทิ้งขยะ กระบวนการการทำงาน โดยใช้หลักการจัดการคุณภาพตามขบวนการ PDCA เป็นตัวขับเคลื่อน มีขั้นตอนการดำเนินงานดังต่อไปนี้ 1. ประชุมวางแผนจัดทำแผนการดำเนินงานนวัตกรรม 2. แต่งตั้งคณะกรรมการ 3. ศึกษาปัญหา 4. ดำเนินงานตามแผนการดำเนินงาน 5. ประเมินความพึงพอใจ 6. นำข้อมูลมาวิเคราะห์และสรุปผล 7. จัดทำสรุปผลของการดำเนินงานนวัตกรรม ผลการดำเนินงาน การประเมินนวัตกรรมที่อัดขวดน้ำพลาสติกจากท่อ PVC มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการทราบถึงประสิทธิภาพและความพึงพอใจของผู้ใช้นวัตกรรม จากร้อยละการประเมินความพึงพอใจ คิดเป็นร้อยละ 95.71% ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนสามารถบริหารจัดการโดยการคัดแยกขยะประเภทพลาสติกภายในสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักศึกษาสามารถนำวัสดุในท้องถิ่นนำมาสร้างเป็นนวัตกรรม เพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา 3. นักศึกษาตระหนักและเห็นถึงความสำคัญในการจัดการการคัดแยกขยะ ปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จ ผู้บริหารให้ความสำคัญและอำนวยความสะดวก รวมทั้งสนับสนุนส่งเสริมในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรม ครูมีการศึกษาปัญหาและค้นคว้าหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องก่อนดำเนินการ กลุ่มเป้าหมายให้ความสำคัญของการกำจัดขยะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำน้อมรับ และปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ และกระทรวงศึกษาธิการอย่างเต็มความสามารถ เพื่อก่อให้เกิดความสำเร็จต่อผู้รับบริการสังคมชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำขอจบการนำเสนอข้อมูล นวัตกรรม Innovation ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ
โครงการอบรมการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน